ส่วนที่จังหวัดลพบุรีเองก็ไม่น้อยหน้านะคะ จัดกิจกรรมแต่งชุดไทยจดทะเบียนสมรสวันแห่งความรัก คู่รักทั้งชายหญิงและคู่รักสมรสเท่าเทียม 16 คู่ ร่วมจดทะเบียนฉลองกฎหมายเท่าเทียมในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักและหวานชื่นค่ะ ที่บริเวณหน้าตึกเขียวในพระนารายณ์ราชนิเวศจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัด เป็นประธานเปิดกิจกรรมแต่งชุดไทยจดทะเบียนสมรส ในวันแห่งความรักคู่รักทั้งชายหญิง และคู่รักสมรสเท่าเทียม 16 คู่โดยจะมีการตั้งขบวนแห่ขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ แต่งชุดไทยอย่างสวยงาม พร้อมทั้งขบวนชาติพันธุ์ก็ได้เดินแห่จากเทวสถานปรางแขกค่ะ เข้าสู่พระนารายณ์ราชนิเวศที่บริเวณหน้าตึกเขียว ที่มีการจัดรูปแบบตามขนบธรรมเนียมของไทย ซึ่งนับว่าเป็นแห่งเดียวของไทยนะคะ ที่จัดให้มีการจดทะเบียนสมรสภายในพระราชวังเก่าที่มีอายุกว่า 300 ปีค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าการจัดกิจกรรมแต่งชุดไทยจดทะเบียนสมรส เป็นกิจกรรมหนึ่งในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นการส่งเสริมฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด และยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีแก่สถาบันครอบครัว อันเป็นรากฐานที่มั่นคงและสำคัญของสังคมไทยโดยในปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่มีการปรับปรุงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายสมรสเท่าเทียม มุ่งสู่การส่งเสริมคุณค่าความรักให้เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นเข้าถึงได้อย่างเสมอภาค คู่รักทั้งชายหญิงและคู่รักสมรสเท่าเทียมค่ะ